ชอบไหมก็สมัยก่อนนะชอบเดี๋ยวนี้เฉยๆเลย
สมัยก่อนคือปไหน
ตอนมมสามม
สมัย
มสองมสาม
รวบเลย
อ๋อมสองมสามเราเพิ่งจะยี่สิบเองนะเธอ
น้องเพิร์ดลูกทักทายหวีดไวบันเทิงในในเพจเฟซบุ๊กไลฟ์หน่อยลูก
หวีดวายบันเทิงฮะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวรอรอทีมงานจัด ไปก่อนนะคะ อ่ะมาละน้องมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวฉันหามุมก่อนฉันหามุมไม่ได้
face shield ใส่ไหมฉันอ่ะ
face shield อยู่ไหนคะอยู่อยู่หน้าเรา อยู่นี่ค่ะอยู่ไหน ไปหา
เออใช่ใช่ใส่ face shield ด้วยนะ
ใส่ face shield ไม่ใส่แมสเออใส่แมส
ใส่แมสแล้วกันบทวันความสวยของตัวเอง
เออ
ต้องถอยอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเอา
โอเค
น้องเพิร์ดคะแฟนๆถามว่าที่ผ่านมาน้องเพิร์ดแกะของขวัญหมดหรือยัง
โอ้แกะหมดแล้วครับ
<laughs> แกะหมดแล้วนะคะ แกะหมดตั้งแต่วันแรกแล้ว bye bye น้องน้องเพิร์ดหล่อมากเลยวันนี้
ขอบคุณมากครับสวยกัน
สวยมากมีเรี่ยวมีแรง ฉันอยากเข้าไปข้างใน เหนื่อยไหมเลย โอ๊ยจะตายจะตายอย่าเพิ่งใจเย็นๆ เรายังอยู่กันอีกหลายงาน
ตายได้ไง
อีกประมาณหกสิบปี
เป็นหมอสักที มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างคะ
ใช่ครับ
คำถาม คำถามถามอะไรแปลกๆปีนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรแฟนคลับอ๋อ อยากเล่นอาหารนะขอซ้ำ
ไฟได้มันไฟ
หนึ่งสองสาม
ทำไมดูอะไรมัน
ได้เอายัง
อยากเล่นสี่
ไม่เป็นยังไงบุญ
ชวนคุย
ต้องต้องเถิบไปตรงนี้ไหม
ต้องเถิบต้องเถิบใช้ใช้คำว่าเถิบ เพื่อนฉัน
แฟน
ลงไปเยอะ
เออขึ้นครับตอนนี้ขึ้น ตอนแรกลงตอนนี้ขึ้นแล้ว
ยูริตกก่อน
มันเป็นแปลกๆอะทำไมวะ
มีช่วงหนึ่งอะลงไปห้าเก้าตอนขึ้นมาหกสาม
มันเป็นยังไงแปลกๆเธอต้องหันมาทางนี้เนี่ย เออ
อะไรบ้างอาหาร หนูทำอาหารเองด้วยเหรอ
โอเค
มีไหมคะ
ทำอาหารเองไม่ได้ฮะ
เขาบอกว่า อ๋อ
แต่ก็มีบ้างมีทำบ้าง
เธอไม่เคยใช้ขากล้อง
บ้างไหมมีเมนูอะไรที่อยากแนะนำไหมคะผม
โอเคได้แล้วนะ
ครับ
ให้ทีมงานหลบ
อาฉีดให้พิธีกรด้วย
โอ้ย น้ำหงน้ำหอมที่ทามา
แฟนๆบอกว่าตอนนี้เลือดจะหมดตัวแล้วนะคะ อยากให้น้องเพิร์ทติดกระดุมเสื้อ
ไม่
<laughs> ใครเลือกชุดให้น้องวันนี้แฟน
ยี่สิบแล้วใช่ไหม เรายี่สิบแล้วใช่ไหมเราต้องแบบว่าเออ
เพิร์ดบอกว่าผมเลือกเองครับยี่สิบแล้วทำอะไรก็ได้
เออ
คืนกำไรสู่
เอาย่างเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ชอบบทบาทเมื่อกี้บทบาทแบบอะไรนะชายเย็นชา
สังคม
ใช่ใช่
เออ
คือเมื่อกี้ฉันฉันไม่ได้
เดี๋ยวให้แสดงบทบาทบอกรักพี่ยูริ
โอ้ย
ตายตายตาย
หน้าตบเนาะพี่โอเนาะ
ใจเย็นนี่จัดการ
หน้าตบนะ
เขาบอกอะไรของนางเนี่ย
แฟนๆหนึ่งพันคนกำลังรับชมนะอยู่
เอาเหรอ
เอาได้เดียว
เอายัง
ยูริตั้งสติ
โอเคสามสี่
ผมไหมครับพี่
อันนี้เอามาทำไมนี่
แป๊บนึงนะ
ทีมงานอย่าเดินตัดนะ
ห้า
อ๋อนี่เข้ามาเข้าหมดหมดหมดจริงจัง
โอเคครับผม
อ้าว
เอ้ยพี่ลืมสอนท่าหวีด วาย
ว่า
บันเทิง
มันเป็นโอ้ชิว
หวีด
วิดวายมันคือ
วายบันเทิงโอเค ห้าสี่สามหนึ่งสอง action สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
วี
หวีดวายบันเทิงเย้
นะ
หรือหวีดวายเอนเตอร์เทนนะคะ เทปนี้เรามาอยู่กับน้องเพิร์ทค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะยูริก็ได้รวบรวมคำถามนะคะทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้าคำถาม
โอ้โห
เหลือเพียงแค่ ห้า คำถามหกคำถามสุดท้ายเท่านั้น
ครับผม ได้เลยฮะ
ที่ได้คัดเลือกมานะคะ
ครับ
คำถามแรกเลยค่ะ แฟนๆถามว่าปีนี้น้องเพิร์ทมีอะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับบ้างหรือเปล่า
โอ้จริงๆเยอะมากนะเยอะแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับปีนี้เพราะว่า
ครับผม
ก็ มีโปรเจกต์ต่างๆครับที่ให้ทุกคนได้รอตามไว้รอรอชมอยู่เลยครับใช่
อ่ะฮะ เรียกว่ามีแบบเยอะมากๆ เราเซอร์ไพรส์ด้วย
เยอะมากๆครับใช่
ต้องฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
ครับ
จับตาดูให้ดี ต้องจับไม่ได้นะคะ
จับตา
แล้วก็มาถึงคำถามที่สองถามว่าน้องเพิร์ทอยากแสดงบทบาทอะไรอีกในอนาคตที่ยังไม่เคยได้เล่นหรือว่าบทที่เล่นไปแล้ว แต่อยากจะมีแบบบทที่ท้าทายอยากจะเล่นไหม
บทบาทนะฮะอยาก เป็นลูกมาเฟียแบบนี้
อ๋อ ยังไม่เป็นอีกเหรอคะ
<laughs> ใช่ยังยังไม่เคยฮะยังไม่เคยอยากลองดูฮะแต่
ยังไม่เคยเป็น นะคะ
คูลๆเท่ๆฮะ
อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้เล่นด้วย
ไอ้
โอเคค่ะ มาถึงนะคะคำถามที่สาม
ครับผม
ถามน้องเพิร์ทค่ะว่า น้องเพิร์ททำอาหารเองเคยทำอาหารเองบ้างไหมเอ่ย แล้วแบบว่าทำแล้วเป็นเมนูอะไร
ครับ จริงๆก็มีบ้างฮะอันนี้แบบพัฒนาขึ้นมาครับหลังจากช่วงโควิดเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะผัดผัดแค่ไข่เจียวยังไม่เลย
เช่น อ่า โอ
ทำต้มมาม่าก็แห้ง
้
<laughs> แต่ตอนหลังๆแบบพัฒนาฝีมือมามีแบบไปเดินตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วไปซื้อพวกสเต็กมาทำครับใช่
<laughs> อ่าแล้วออกมาเป็นไงบ้างเอ่ย
ออกมาก็แรกๆก็ไม่ค่อยได้
ทานหมดไหมทานหมดไหม
ทานไม่หมดครับช่วงแรกๆขม <laughs> ตอนหลังๆพอได้ขึ้นมาครับพอกินได้
พอได้ขึ้นมา ตอนนี้คือแชมเปี้ยนแล้ว
ใช่ครับ ได้กินได้เลยครับตอนนี้
ไปออกรายการเชฟกระทะเหล็กได้เลย
โอ้ได้นะชิว
อืม แต่ต้องมีแค่เมนูเดียว
ๆเมนูเดียว
โอเคค่ะมาถึงคำถามต่อมาเขาบอกว่าหลังโควิดน้องเพิร์ทอยากจะทำอะไร
จริงๆก็อยากเจอแฟนๆเนาะเพราะว่าอย่างช่วงโควิดอ่ะเราเราไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ฮะอย่างเวลาไปงานก็งานก็น้อยลงครับไม่ค่อยได้เจอกันมากเท่าไหร่จริงๆก็อยากจะไปหาแฟนๆทุกประเทศเลย
ค่ะ อ่า
ใช่
อยากไปทั่วประเทศเลยนะคะทุกประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยครับผม
แล้วน้องเพิร์ทเขาบอกว่าในคำถามบอกว่าน้องเพิร์ทน้ำหนักลงแต่เมื่อกี้ถามไปแป๊บหนึ่งน้องเพิร์ทว่าน้ำหนักขึ้นแล้ว
ครับผมคือมีช่วงหนึ่งอ่ะคือน้ำหนักลงช่วงประมาณปลายปีปีที่แล้วฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าแบบไม่ได้ฟิตเนสด้วยไม่ได้ไม่ได้กินอะไรเลยฮะ
เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนั้นเออฟังเพลงอะไรแบบเนี้ยฮะ
อ่า
ช่วงนั้นก็แบบลดน้ำหนักน้ำหนักก็ลงมาเรื่อยๆฮะแต่พอช่วงนี้ต้องแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปก็เลยแบบเริ่มกลับมาแล้ว
น้ำหนักเริ่มกลับมาแล้ว
ใช่ฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่พอใจ
ยังครับอีกประมาณอีกแปดโล
ฮะคืออยากเพิ่มน้ำหนักอีกแปดกิโล
เพิ่มอีกแปดโลใช่ครับทรมานมากกินไม่ลง
อ๋อคืออยากเพิ่มน้ำหนัก
ใช่ครับ
อ้าวไม่ได้บอกโอเคนะคะอยากจะเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังเออไม่ชอบออกกำลังกายเท่าไหร่
จริงๆสมัยก่อนอะชอบมากคือเล่นมาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันเทนนิสบาสก็เป็นทีมโรงเรียนใช่ไหมสมัยก่อนแบบเล่นแบบแป๊บหนึ่งบาสแล้วก็ฟุตบอลก็เตะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้ามาวงการแล้วมันมันเหนื่อย
อืม โอ้โห มันเหนื่อยแล้ว
มันเหนื่อย <laughs> ก็เลยไม่ชอบฮะ
แล้วมีวิธีดูแลสุขภาพลดน้ำหนักไหมคะช่วงนี้ที่กำลังอินอยู่เลย
ลดน้ำหนักเหรอฮะ
อืม
ลดน้ำหนักไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า
นอนอยู่เฉยๆ <laughs> มันลดเอง
โอเครายการจบแล้วไปนอนเลย <laughs> คือนอนเฉยๆพอ
ใช่
เราไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คือเพลินไม่หิวอะไรเลยเหรอ
คือผมเป็นคนกินไม่ค่อยลงอะคือเหมือนกับพอเข้ามหาลัยแล้ว
อือหือ
ก่อนหน้านั้นน่ะกินเยอะมากกินเก่งแบบกินเก่งเรื่อยๆเลย
อือหือ อ่านหนังสือหนักเลยเราอะนะ
ใช่พี่
<laughs> ก็คือเรียนหนักด้วย
ครับผม ก็เรียนหนักด้วยฮะก็แบบก็น้ำหนักก็ลงมาเรื่อยๆใช่ครับ
มีกำลังใจในการเรียนใช่ไหมคะ ที่ชื่นชอบมากๆอย่างที่บอก จี พี เอ
จี พี เอ
ที่น้องบอกว่า สองจุดเก้า
ใช่
เอ้ยต้องคงเอาไว้นะคะที่ตรงนี้ค่ะ
เราต้องคงเอาไว้ มากไปน้อยไปไม่ได้
คือที่จริงแล้วการเรียนมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะกว่าจะคว้าเกรดนั้นขึ้นมาได้นะคะ
ครับผม ครับ
ด้วยความที่เราก็เกรดใกล้ๆกันนะคะ <laughs> ก็เลยเข้าใจค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> โอเคต่อมานะคะเราจะมาถามว่าน้องเพิร์ทเนี่ยมีแบบว่ากำลังใจเอ่อมีแรงบันดาลใจเขาเรียกว่าอะไรนะมีใครเป็นไอดอลของตัวเองบ้างไหมเป็นฮีโร่ในใจที่แบบคนนี้แหละที่เราอยากจะทำตามฝันเพื่อเขา
อ่าก็คงเป็นพ่อแม่ครับใช่ฮะถ้าแบบทำตามอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อือหือ อ่าแล้วถ้าเป็นไอดอลในการที่แบบการแสดง
การแสดง
ความประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อัลปาซิโนครับกับเลโอนาร์โดครับสองคน
เขาคือ
คือนักแสดง
นักแสดงที่เราชื่นชอบ
ใช่ ที่ชื่นชอบมากๆครับ
เป็นต่างชาติหมดเลย
ต่างชาติหมดเลยใช่ครับ
อ่า
อย่าง
ชอบการแสดงเขา
ใช่ชอบมากแบบโหอินมากครับเวลาดูนะ
อืมเป็นเรื่องที่อินมากๆ
ใช่
item อะไรที่เราคิดว่าขาดไม่ได้เวลาออกจากบ้าน
กุญแจรถฮะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> ต้องเป็นกุญแจรถไม่งั้นออกไม่ได้เนาะ
ใช่กันออกไม่ได้
ได้เลยอ่ะทิ้งท้ายอยากจะให้อ๋อยังไม่ทิ้งท้ายให้น้องเพิร์ธแสดงเป็นแบบลูกมาเฟียแล้วทางที่แบบว่าเป็นนายเอกเองเอ้ย
เออ
อ่ะน้องเพิร์ธมอบดอกไม้แล้วน้องเพิร์ธแบบเป็นลูกมาเฟียแบบว่าเออ
มาเฟียมันก็ต้องแบบ
เออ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 เอาสิ
เออ สมมติมีดอกไม้เป็นเด็กปึ๊บ
เอออ่ะห้าสี่สามนับ
อันนี้ให้เธอ ฉันให้เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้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 พี่เขานับแป๊บนึง ดีนะที่ยังใส่ face shield อ่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
อืม
เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันให้เธอ เอาไปสิ
เธอแอบชอบเราเหรอ
หลงตัวเองหรือเปล่า
น้องเพิร์ธ ขอบพระคุณมากเลยค่ะนี่นะคะก็คือเป็นบทแอบรักนะคะของมาเฟียนี่คือลูกลูกมาเฟียที่เราอยากเล่น
ใช่มันเป็น เราเป็นแบบลูกมาเฟียไงมันก็ต้องแบบแสดงความความคิดไม่ได้ก็ต้องอยู่ข้างในใช่ไหมใช่ไหมพี่
อ๋ออ๋อความคิดอ๋อ เออเป็นแบบเย็นชาหน่อยๆเออพี่ว่า
อ่ะ จริงๆก็แบบแอบหลงรักเลย
มีความรุนแรงหน่อย
มีความรุนแรง
แอบดูรักแอบดูรักมันจะพฤติกรรมตรงกันข้าม
แบบดอกไม้แบบฟาดโป๊ะไปเลย
เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจนะคะ
ครับผม
โอเคนะคะทิ้งท้ายอีกหนึ่งแล้วกันนะคะ เราจะให้ น้องเพิร์ธอวยพรวันเกิดให้กับหวีดวายบันเทิงด้วย
ครับผม
จะได้เชิญน้องเพิร์ธมาบ่อยๆ
อยากจะอวยพรให้หวีดวายบันเทิงนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้คนดูดูเยอะๆเลยนะฮะปังๆนะครับผมแล้วก็ทีมงาน ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะฮะครับผม
เอาแบบในลุคของลูกมาเฟีย
เดี๋ยว
ฝากเอาเอาแค่ฝากฝากฝาก
โอ้โจทย์โจทย์ยาก
อี พี อี พี สิบสองป่ะ ใช่ฝาก อี พี สิบสอง
นะก็ฝาก อี พี สิบสองไว้ด้วยนะฮะไปดูกันนะ อย่าลืมไปดูกัน
เอ้ยเออพี่ว่าน้องเฟิร์นไม่ต้องเล่นบทนี้หรอกพี่ว่าจริง
ทำไมอ่ะ
<laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะกับรายการวีด
ได้ ครับ
วายบันเทิงเย้
ขอโทษครับ
ขอบพระคุณไม่เป็นไร
น้องเพิร์ทเออวันที่ยี่สิบคือวันเกิดใช่ไหมคะ
เกีย
ยี่สิบมีนาใช่ฮะ
เออเออใช่ก็
ใช่ครับ
อันนี้
อ๋อ
วันเกิดของอันนั้นนะว่าเรียกอะไร
วัน วันเกิดน้องเพิร์ธ
วันเกิด
ไม่ใช่คนคนทีมงานเขาฉลองก็ใส่แบบนี้
อะไรนะ
อ๋อ
เออ
อ๋อยี่สิบมีนาที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ที่ผ่านมาแค่หนึ่งเดือนกว่า
พี่ birthday ย้อนหลังนะคะน้องเพิร์ธ
โอ้ขอบคุณมากครับ
Happy birthday นะคะ
ขอให้อายุสามสิบปีไวๆ
ขอบคุณครับ โอ้โห
<laughs> เอามีคนรู้ด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่โอน้องเพิร์ดขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแฟนๆก่อน
น้องเพิร์ธขอบพระคุณมากเนอะ
ขอบคุณมากฮะ
ครับ
ชอบบทมาเฟียพี่จะแบบเอาเป็น
ขอโทษด้วยพี่
ไม่เป็นไรขอโทษด้วย
เอาเต็มที่เลย